สวัสดีค่ะ
สวัสดี วันนี้พวกเราจะไปไหน
ไปจ๊อดแฟร์ค่ะ
จ๊อดแฟร์กันค่ะเดินทางยังไง
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู อ่ะเราเริ่มไปกันเลยบ๊ายบาย
อุ้ยหน้าดำอ่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักมาแล้ว เราก็จะกำลังมุ่งหน้าไปที่ BTS สถานีพหลโยธิน 59 นะคะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือร้อนมาก
แต่ว่าอากาศมันก็ยังดีอยู่นะ แต่ขอให้ฝนไม่ตกด้วยเถอะ
ดีแล้วที่ฝนไม่ตกอะแต่ว่าแบบ แป๊บเดียวก็คือเหงื่อออกแล้ว กว่าจะถึง
เดินไปนี้ก็อยู่ประมาณ 5 นาทีได้อะค่ะ
แป๊บเดียวเอง
ชิว
ไปงั้นเราเดินต่อ
ๆไป
แล้วตอนนี้เราก็มาถึง BTS พหลโยธิน 59 กันแล้วจ้า
ไปค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาซื้อตั๋วไปจ๊อดแฟร์กันค่ะ ตอนนี้นะคะ BTS ก็คือฟรี มากดตู้กัน ก็เดี๋ยวเราจะกดบัตร BTS ไปที่จ๊อดแฟร์กันละค่ะมาดูกันเลย เราก็ต้องเลือกที่ ตอนนี้เราจะไปลงที่พหลโยธิน 24 นะคะ และตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้น BTS กัน
มา
เรากำลังจะไปรอ BTS กันแล้ว นี่นะคะรถไฟเข้ามาแล้ว ร้อนมาก ไปกัน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บน BTS แล้ว
อยู่บน BTS แล้วจ้า
เดี๋ยว
ขึ้นมาจากพหล59
เราจะต้องไปที่ BTS พหลโยธิน 24 เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น
แป๊บเดียวเท่านั้น
ไป
สถานีต่อไปพหลโยธิน 24 Next station พหลโยธิน
มาค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีพหลโยธิน 24 แล้ว แล้วเราก็จะออกที่ทางออก 2 ไปทางนี้
ไปกันเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะต้องเดินสกายวอล์กไปอีก 500 เมตร แล้วเราจะถึงจ๊อดแฟร์นะ
เฮ้ย
เดินอีกแล้วว่า
หิวแล้วว่ะเราหิวแล้ว เราหิวแล้วเราต้องกิน
ไป อีกนิดเดียว
อีนี่เดี๋ยว
วันนี้เราจะไปทำอะไรที่จ๊อดแฟร์ค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไปเดินไปช็อปไปกิน
เรายังไม่เคยมาเลยอ่ะ
กัน
ไปดูกันว่าจ๊อดแฟร์มีอะไรบ้าง
จะถึงยังอ่ะ
ก่อน เดินไปก่อน เหนื่อยอ่ะ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาสุดทางของสกายวอล์กแล้ว
Skywalk
และตอนนี้เราก็จะต้องเดินลงบันไดสะพานลอย เพื่อที่จะไปเดินทางเท้าข้างล่างนะ
เนาะ
แล้วตอนนี้เราก็เดินต่อไปอีก
ไม่รู้อีกเมื่อไหร่
ไม่รู้อีกกี่เมตร น่าจะประมาณ300-400 เมตร ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็
ถึงแล้วถึงแล้ว
มาถึงจ๊อดแฟร์แล้ว ตรงข้ามจ๊อดแฟร์ก็จะเป็นตี๋น้อยพหลโยธิน 19 นะคะทุกคน เห็นไหม จะเห็นจ๊อดแฟร์ไหม เห็นให้พูดว่าจ๊อดแฟร์ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ถึงจ๊อดแฟร์แล้วนะ
มาถึงแล้วระวังรถ
เดินไม่ไกลเลยเนาะ
แป๊บเดียวเอ้าถึงแล้วเฉยงง
ใช่ จ๊อดแฟร์ก็จะอยู่ตรงข้ามตี๋น้อยพหลโยธิน19นะทุกคน นี่ตาดา
เห็นไหมเห็นรถข้างหลังเราไหม
จ๊อดแฟร์
โอเค จ๊อดแฟร์มันมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เราก็ตั้งใจจะมาเที่ยวมาช็อปมากินกับน้องนะคะในงบ
ตลาด 400 บาท
400 บาทวันนี้เราจะได้อะไรกันกลับไปบ้าง
ใช่เรามาดูกันเลยว่า400 บาทเนี่ย
อันนี้เราจะมีหลักฐานนะว่า400จริงเปล่า1 2 3 4มีใครสนใจเรื่องส่งตระกูลเริ่มไหมคะ
เราก็เพิ่งหัดทำคลิป นี่และนี่ก็คือ ดำมากเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดข้างในกัน ค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาอะไรกินกัน
ใช่แล้วตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะส่วนมากจะมีเป็นโซนซีฟู้ดซะมากกว่า
ใช
เต็ม่เลยอ่ะแล้วก็มีพวกน้ำผลไม้ปั่นแต่ขอไปดูก่อน
ตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็คือ หิวมาก อ่ะ
น่ากินมากลองถ่ายป้ายให้ดูสิ
เห็นไหม ร้านค้าเยอะมากทุกคน
เอาเริ่มจากซอยแรกไหมอ่ะ
เราเดินมั่วเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นก็ได้ แต่ตอนนี้อยากกินอะไรซื้อเลยได้ไหม
โอ้ย
หิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันมีนั่งเป็นลานด้วย
ไม่มีซีฟู้ด กุ้งเผา
อะไรดีอะไรดี
กินอะไรดีทุกคนช่วยคิดหน่อย เฮ้ยกุ้ง
มันคือน้ำกุ้ง
กุ้งเทศ
เฮ้ยซี่โครงน่ากินเนาะ งบเท่าไหร่เอ่ย
แล้วหาน้ำกินก่อน
น้ำมีน้ำปั่นน่ากินนะ
งบ 400 นะคะทุกคน
ลองไปดูน้ำปั่น
ไปดูน้ำปั่นกันไหนร้านไหน
น้ำปั่นมีหลายร้านเลยน่าจะตรงนั้นเป็นต้นไป อันนี้มันเป็นเล้งมั้ง นี่ถ่ายให้เขาดูเล้งนี่
ฮะ อุ้ยน่ากินมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวเขาถ่าย เขาจะให้เราถ่ายไหม
เห็นเล้งไหม ฮะ
เขาจะให้เราถ่ายเราไม่กล้าถ่าย
อ๋อเหรอเออว่ะ
ร้าน
น้ำอยู่ตรงนู้นอันนี้เป็นโซนของอันนี้
มีร้าน เคสโทรศัพท์ด้วยทุกคน
อุ้ยมีกระเป๋าน่าสนใจ
แล้วก็มีพวกสร้อยไม่ได้มีแค่อาหารนะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน นี่เราจะแฟข้างหลังดิ
โอ้โห
ข้างหลังดูข้างหลังสวย โอ้ยข้างหลังคือสวยมาก
ข้างหลังหมายถึงข้างหลัง
<laughs> ไม่ใช่แต่ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านน้ำเปล่า คือตอนนี้หิวมาก ทั้งหิวน้ำแล้วก็หิวข้าวด้วย
มันคือที่เราสั่งเมนูเมื่อกี้เป็นกีวีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะในราคา 70 บาทเรากำลังจะเริ่มที่จะ
ใช่
ถอยแบงค์แดงออกไปแล้ว1อันนะทั้งหมด 4ใบ
ในงบ 400 บาท ไหน
อะไรเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ ร้านอาหารเยอะมากเลยทุกคนเลือกไม่ถูก
มาถ่าย
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
มันละลานตาไปหมด
เพราะตอนนี้
ไก่ย่างปอกหวาน
เราก็สนใจร้านนี้ คือส้มตำ
ว้าวหมูแดดเดียวเอาโอเคไปนั่งกัน
ไป เราไปหาตัวนั่งกัน โอ้ยหน้ามันหมด โอ้ย ดีแล้วที่ฝนไม่ตก ค่ะทุกคนตอนนี้
แล้วตอนนี้คือ
เราก็กินกันเสร็จแล้วแต่ว่า
ฝนมันตกแล้วทุกคน
ใช่ฝนตกหนักมาก ก็คือเดี๋ยว
ตกหนักเมื่อกี้คือหนักมากเราไม่กล้าอัดคลิปต่อตอนนี้มันหยุดแล้วเริ่มเบาลงแล้ว
เออ ใช่
ซึ่ง
เดี๋ยว
อิ่มมากเลย
แต่ตอนนี้เราก็ ต้องออกจากร้านนี้แล้วเราก็เดิน ไปดูว่าเราสามารถเดินไปต่อได้ไหม ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปต่อเพราะว่าตอนนี้ ฝนมันยังตกปล่อยๆอยู่
ก็ยังตกอยู่แล้วประเด็นคือเหมือนมันจะ
ใช่
ออกแนวท่วมนิดนึงด้วยตรงทางเดิน
เดี๋ยวเรา
คือถ้าถ่ายได้เราจะถ่ายต่อนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่สะดวกยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
แต่ว่าก็จะพยายามถ่ายให้ได้ บ๊ายบายเดี๋ยวเราก็ขอตัวไปเดินก่อนนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่พหลโยธิน 24 นะ เราก็ได้กลับมาแล้ว
เหมือนเดิม มาอยู่ที่นี้ที่เดิมเพราะอะไรเพราะฝนตก
เพราะว่า ใช่ระหว่างทางเมื่อกี้ก็คือถ่ายไม่ได้เลยฝนตก
หัวเปียกแล้วจ้ะ
เปียก แล้วแต่ว่าเราอ่ะกำลังจะไปต่อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวยังไม่ได้กลับบ้านหรอกเนาะ
ไม่ยอดพอจ้า แล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอรถไฟอยู่แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วเดี๋ยวเราถ่ายจริง แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะคะ
ถึงแล้ว เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วหนาวๆเลยจ้า
ใช่ เปียกแล้วเราก็มาอยู่ในแอร์
หัวเปียก
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน โอ้แล้วตอนนี้เราก็ลงมาที่
ตรงแถวตู้คีบตุ๊กตา แถวตู้คีบตุ๊กตา
ละลายซับอีกแล้ว ทุกคนว่างบ400มันจะเกินไหม
มันเจอไปแล้วลูก
เดี๋ยวเราเข้าไปสรุปงบท้ายคลิปนะคะ
ไป
ก็คือว่า
ทุกคนวันนี้เราเฟลเลยไม่ได้อะไรเลย
หนีบตุ๊กตาก็ไม่ขึ้น
ขาน้องอ่อนแรง
หรือว่าเราหนีบไม่เป็นก็ไม่รู้
แต่คนอื่นเขาได้กันนะ เราก็งงเด้อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณจะ3 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวฝนตกอีก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเราไปปิดคลิปที่ห้องดีกว่า เพราะว่าเราต้องสรุปงบอีก โอเค ไปเจอกันที่ห้องครับ
บายค่ะ Hi ดอลล่า
Hi
เป็นไงบ้างเนี่ย
ทุกคนแล้ววันนี้นะคะเราก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วก็เปียก ก็เปียกที่ปลายผมเล็กน้อยจ้ะ
ใช่เราก็ลุยฝนมาก็คือแบบเหนื่อยไม่ไหวเลยวันนี้ คือมาเรามาสรุปงบกันเลยดีกว่า ตอนแรกที่เราบอกกันว่า ใช้งบเท่าไหร่คะพี่ฟิล์ม
400 บาทถ้วน
งบจริงๆของเราทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ยเราลองไล่ไปตั้งแต่ขาไปสิ
ขาไปเหรอ
ขาไปตอนแรกเลยนะคะ ก็คือเรานั่ง BTS BTS ก็คือตอนนี้ฟรีใช่ไหมเราก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายโอเค เรายังเหลือ400ถ้วนแล้วก็ อย่างแรกเลยคือเราไปซื้อน้ำปั้น
น้ำปั่นราคา70 บาทค่ะ
โอเค ทุกคนคิดไปเลยนะคะ เหลือปุ๊บแล้วเราก็จะไปนั่งกินส้ม
70 บาทค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะ
แล้ว สักพักหนึ่งเราก็เดินไปหาข้าวกินซึ่งก็คือส้มตำนี้ทั้งหมดสรุปอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
415 บาท
บวก415 บาท ไม่ต้องอะไรมากเนาะตอนนี้ก็เป็น
485 บาทแล้วค่ะ
485 บาท ค่ะ แล้วยังไง
อ๋อ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะทุกคน เราไปต่อกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอีก ก็คือว่า เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ
เราเดินไป
เราไปทำอะไรคะ
คีบตุ๊กตา
เทียบตุ๊กตาอีกคนละ
30 บาทรวมเป็นอีก
30 บาทเป็น 60 บาท
บวกอีก 60 บาทนะคะทั้งหมดเป็น สวัสดีจ้าดอลลา
545 บาท โอเค ตามนี้ค่ะ สรุปก็คืองบบานปลาย <laughs> บ๊ายบาย แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้
ใครดู
บ๊ายบายแล้วคราวหน้าเราจะทำคลิปดีๆมาให้ดูอีกนะคะขอ
บ๊ายบายนะดอลล่า
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่านี่เป็นคลิปแรก
เห็นหมาป่าหรอ
<laughs> เอาไปอยู่ข้างหลังเธอบ๊ายบาย